ลืมลืมเปิดค่ะ สวัสดีค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์ดรหมอเขียวครุทุกท่านนะคะ และหมู่มิตรดี อาจารย์นิดหน่อยได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ค่ะ วันนี้ขออนุญาตส่งการบ้านนะคะ ข้อที่หนึ่ง การเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดเอ่อเรื่องการนำเอาน้ำมันมะพร้าวมาทาผิวตัวเอง เพื่อที่จะให้เกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แตกแห้งนะคะ ทีนี้พอได้ยิน ฟังใน ยูทูป เรื่องประสบการณ์ในการใช้น้ำปัสสาวะนะคะ ก็เลยลองเอามาสระผมทาผิว แล้วก็ทำนาโนดื่ม ปรากฏว่าได้ผลได้ผลดีมากก็คือว่า ผิวของเราเนี่ยค่ะจะลื่นขึ้น แล้วก็นำมาใช้แทนสบู่ด้วยนะคะ แล้วก็ลดความชิงชังลดกิเลสของตัวเองได้ด้วย ข้อที่สองอยู่อย่างไรให้รอดในยุคโควิด ที่ทำอยู่สำหรับตัวเองนะคะ ก็คือว่า สร้างคลังอาหารปลูกให้ได้มากที่สุดนะคะ เปลี่ยนจากไม้ประดับมาเป็นไม้มาเป็นพืชที่เราสามารถที่จะกินได้ เป็นสมุนไพรที่ใช้ได้ ล่าสุดนี้ก็คือทำสวนสมุนไพร ทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงให้กับกศน.อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็ได้ปลูกพริกมะเขือกะหล่ำปีคะน้าผักชี ผักบุ้งขึ้นฉ่ายวอเตอร์เกรสหอม ผักขะแยง และเปลี่ยนที่กศน.ตำบลพระธาตุนะคะ มีปลูกมะเขือพริกกล้วย ว่านกาบหอยใบชะยามะละกอบวบฟ้าทลายโจร ผักขมขิงข่าตะไคร้ต้นมะกรูดมะนาวว่านหางจระเข้แล้วก็สวรสแล้วก็ยังได้แบ่งปันให้ประชาชนทั่วไปมาเก็บมา ใช้ด้วยความสะดวกใจด้วยนะคะ ข้อสามเคล็ดลับในการทำกสิกรรม ปรุงดินให้ดีก่อน แล้วก็เอาพืชที่เราต้องการที่จะปลูกนั้นลงไป จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มเสมอ พืชก็จะเจริญเติบโตและแข็งแรงเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็นำมาเป็นอาหารปลอดภัยในการดำรงชีวิตของเราค่ะ สี่ กสิกรรมธรรมชาติกสิกรรมเพื่อการแบ่งปัน ได้มีการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ต่างๆ เช่นแตงไทยแตงกวาให้กับหมู่มิตรดี แบ่งปันความรู้เรื่อง แหนแดงเอามาใช้เป็นโปรตีนแท ในการทำเกษตรนะคะ ทำปุ๋ยค่ะ กับหมู่มิตรดี ได้ปลูกพืชผักที่บ้าน แล้วก็กศน.ตำบล กศน.อำเภอ ให้หมู่มิตรดีได้มาเก็บไปใช้นะคะ ห้า ทุกข์หายฉับพลัน เนื่องจากว่ามีงานเร่งด่วนกศน.ค่ะ ก็เลยร่างกายไม่ได้ค่อยได้พักผ่อนนอนน้อย ทีนี้ร่างกายก็เลยเกิดภาวะร้อนเกิน ในร่างกายก็จะมีปากเป็นแผลในช่องปาก ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทั้งฟัง ยูทูป เรื่องการใช้น้ำปัสสาวะนะคะ ก็เลยเอา เอ่อสมุนไพรฤทธิ์เย็น แล้วก็มีผงถ่านด้วย แล้วก็อมน้ำปัสสาวะปรากฏว่าหาย อาการปวดที่ว่ามันปวดแสบมากปวดจนแบบขึ้นบนหูอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ก็อาการดีขึ้นแล้วก็ทุกข์หายฉับพลันขอบคุณ น้ำสมุนไพรในตัวนะคะ ขอส่งการบ้านอีกเรื่องนึงนะคะแบ่งปันคือตัวเองเนี่ยค่ะได้แบ่งปัน วิชาของเรานะคะแพทย์วิถีธรรมให้กับหมู่มิตรดี โดยหนึ่งรักษาอาการปวดกล้ามเนื้อปวด ไอของเพื่อนหมู่มิตรดีโดยการที่ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นยาหม่องฤทธิ์เย็นกัวซาพร้อมกับการนวดแพทย์แผนไทยนะคะอันที่สองในวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะมีการประเมินท่านผู้อำนวยการเชี่ยวชาญก็จะมีแขกมาจากกศนจังหวัดต่างๆแล้วก็มีผู้อำนวยการกศนอำเภอนะคะเพราะว่าอยู่ในยุคโควิดไม่ไม่ไม่ได้เชิญแขกเยอะนะคะ ท่านผอ.ก็เลยให้ให้ทำเป็นบูธเพื่อนำเสนอ สิ่งที่ตัวเองได้ทำมาตัวเองสำหรับ ตัวเองได้ทำเป็นบูธเพื่อทำสมุนไพรฤทธิ์เย็นโดยการสกัดโดยใช้หวดหวดที่เรานึ่งข้าว ที่ภาคอีสานนะคะเขาจะใช้หวดนึ่งข้าวมีอยู่ทุกบ้านเอาสมุนไพรของเราลงไปในหม้อนึ่งข้างล่างเสร็จแล้วก็เติมน้ำหวดของเราก็อยู่ในนั้นมีหม้อใบเล็กๆใบหนึ่งเพื่อที่จะรองรับน้ำสกัดแล้วก็ผ้าขนหนูบาง ที่สะอาดมาปิดตรงข้างบนหวดนะคะเสร็จแล้วก็ใช้กระทะวางลงไปใส่น้ำเย็นเสร็จแล้วท่านสนต่างๆท่านผู้อำนวยการจังหวัดก็เลยเห็นว่าอ้าวมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเคยใช้ค่ะแต่ว่าท่านไม่รู้ว่ามันทำสกัดแบบนี้ได้ด้วยนึกว่าจะทำได้แต่หม้อหุงข้าวที่เป็นไฟฟ้าทีนี้ก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีกศนได้ได้ทำเป็นหลักสูตรเพื่อที่จะให้ชาวบ้านทุกคนน่ะได้มีโอกาสได้เข้าถึงสมุนไพรการสกัดค่ะทีนี้หลังจากที่ทำทำไปเสร็จแล้วก็มีท่านผอ.กศนนะคะมาแล้วก็บอกว่าทำทำให้หน่อยนะเพราะว่าเคยแต่ใช้ไม่รู้ว่ามันทำเองได้ด้วยแล้วก็มีท่านศึกษานิเทศนะคะท่านบอกว่าอันนี้เนี่ยควรที่จะส่งเสริมเพราะว่าทุกคนนะควรที่จะเรียนแล้วก็ได้ใช้ทุกคนแล้วทีนี้ท่านก็เลยแนะนำว่าให้ท่านผอ.กศนนะคะได้มีโอกาสได้ส่งเสริมให้ให้ชาวบ้านทุกคนน่ะสามารถที่จะทำและใช้ เองได้ในเรื่องของสมุนไพรในยุคโควิดขออนุญาตส่งการบ้าน เท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ คุณครูนภัสนันท์ค่ะ
ค่ะ
ให้การบ้านต่อได้ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าสามารถทำคลิป ทำคลิปเรื่องของ
อ๋อ ค่ะ
ตัวอย่างการ การทำน้ำสกัด ด้วยหวดนะคะคิดภาพตามออกอยู่นะคะแต่คิดว่าถ้าเรามีมีคลิปมาแบ่งปันนี้จะทำให้พี่น้องสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางท่านก็จะนึกไม่ถึงนะคะนี่เราก็ก็มีใช้กันอยู่อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้นึกถึงการเอามาทำน้ำสกัดนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งฟังดูแล้วง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็ยินดีกับ
ค่ะ
นวัตกรรมนี้นะคะที่จะมีโอกาสขยายต่อไปสู่พี่น้องประชาชนค่ะค่ะอนุโมทนากับคุณครูค่ะ
ค่ะ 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 สาธุค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะมีโอกาสได้เห็นคลิปนะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปที่คุณสุพัชยาค่ะ